สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับคือว่าเมื่อวานมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเดินเข้ามาพร้อมกับ Seiko Tuna 3 เรือนนะครับได้แก่ Seiko Baby Tuna SRP 639K1 นะครับได้มาเปลี่ยนสายเป็นสายสแตนเลสของ Strap Code นะครับ เป็นรุ่น End Mill Straight End 22 มิลลิเมตรนะครับ เรือนก็จะเป็น Seiko X Tuna เรือนสีขาวนะครับซึ่งมาเปลี่ยนสายเป็น After Blue UX05 สีดำด้ายแดงนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นนะครับยังส่งนาฬิกาอีกเรือนมา service เป็นนาฬิกา SEIKO PROSPEX Tuna Solar นะครับ ที่ลูกค้าส่งมา บิวตัวเรือนและสายนะครับโดยการขัดตัวเรือนและสายนะครับให้เหมือนใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภาพก่อนที่เราจะทำการ service นะครับและนี้ สังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับว่าจะมีรอยอยู่ที่สายและตัวเรือนค่อนข้างเยอะนะฮะเราจึงได้ทำการถอดทุกชิ้นส่วนที่เป็น เคสทูน่าออกมาก่อนนะครับเพื่อจะขัดตัวเรือนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ฝาหลังนะครับเพราะว่าต้องขัดในจุดที่เป็น จุดเงาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บจุดด้านทีหลังอันนี้ก็แยกชิ้นส่วนมานะครับอย่างชัดเจนนะฮะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละจุด วิธีการขัดไม่เหมือนกันนะครับ เราจึงได้ทำการเก็บในจุดที่เป็นเงาก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการขัดบานพับนะครับซึ่งด้านข้างของบานพับจะเป็นแบบเงานะครับส่วนตรงกลางของบานพับนะครับ ก็จะเป็นแบบด้านนะครับ เราต้องแยกจุดให้ชัดเจนนะฮะ อันนี้ก็มาส่องดูก่อนนะครับว่าตรงไหนเป็นจุดเงาหรือจุดด้านนะครับ ส่วน buckle บานพับสายนะครับก็ต้อง ขัดด้านในด้วยนะครับเพื่อเก็บรอยทั้งหมดนะฮะ หลังจากนั้นเรามาเก็บด้านข้างของสายนะครับแล้วก็ขอบ bezel insert นะ แต่ว่าก็ต้องเลี่ยงจุดที่เป็นตัวเลขด้านหน้าไว้นะครับ จะไม่ให้ใบขัดเข้าไปโดนนะครับแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับผลงานเป็นที่น่าประทับใจนะครับสำหรับ งานขัดตัวเรือนจาก Modify Watch นะครับ บริการนี้นะ สามารถส่งงานมาขัดตัวเรือนได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกรูปแบบเลยนะครับ หากสนใจงาน service จาก Modify Watch นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited และเว็บไซต์ olis.com นะครับหรือสามารถมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองเลยนะฮะ พิกัดร้านอยู่เส้นยานนาวาตัดใหม่นะครับ ซึ่งนอกจากนั้นเรายังมีบริการอื่นอีกมากมายเลยนะครับเช่นบริการติดฟิล์มกันรอย Omega X Swatch ศูนย์อบรมช่างซ่อมนาฬิกาบริการซ่อมนาฬิกาแบบครบวงจรนะครับ ก็บริการ Modify นาฬิกานะครับ บริการกระชับสายทุกเรือนทุกแบรนด์เลยนะครับบริการ service นาฬิกานอกสถานที่นะครับแล้วก็เราก็จะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันเลยนะฮะ หรือท่านใดสนใจสายนาฬิกานะครับก็สามารถมาดูได้ที่ร้าน Olis นะฮะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ